บอลเดนมาร์กหนึ่งคู่มันๆนะครับวันนี้ไปที่ศึกฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นทางด้าน เอช บี โคเก้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านอย่าง Kolding ไอ เอฟ นะครับสำหรับคู่นี้พบกันล่าสุดนะครับเป็นทางด้านในบ้านของทางด้าน เอช บี โคเก้นะครับเสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมนัดล่าสุดเนี่ยของเจ้าบ้านนะครับอย่าง เอช บี โคเก้เองนะครับเสมอกับเน็ตวิดไปนะครับสามประตูต่อสามแบบสุดมันเลยนะครับส่วนฝั่ง ผู้มาเยือนนะครับอย่างโคลดิ้งเนี่ยแพ้นะครับแพ้ทางด้านอันบอกนะครับมา สามหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะห้าเกมหลังเนี่ยว่าเจ้าบ้านฟอร์มไม่นิ่งพอนะครับห้าเกมหลังแพ้สามเกมเสมอไปถึงสองเลยนะครับส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างโคลดิ้ง นะครับชนะไปสองเกมนะครับแพ้ไปสามเกมจริงๆผลการพอๆกันนะนะครับแต่ทางโคลดิ้งดูดีกว่าช่วงหนึ่งนะครับตัวผู้เล่นนะครับทางด้านโคเก้จะใช้ทางด้านเออร์คลานนะครับสมอนมิสกี้นะครับหรือจะเป็นยูบริน อาร์บีเดยี่นะครับลงบัญชาการให้กับเจ้าบ้านนะครับส่วนฝั่ง ผู้มาเยือนอย่างโคลดิ้งนะครับวันนี้ฝากความหวังคริสเตียนนะครับคุด นะครับและทางด้านโทมัสมิคเคอร์เซนนะครับลงบัญชาการให้กับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างโคลดิ้งสื่อต่างประเทศนะครับคู่นี้มองมาที่ ผู้มาเยือนอย่างโคลดิ้งนะครับเป็นต่ออยู่ครึ่งช่วงตัว อาจจะเป็นเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังๆนะครับทาง โคลดิ้งเนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ในการเอาชนะเนี่ยค่อนข้างประมาณหนึ่งนะครับสื่อเลยมองมาในทิศทางเดียวกันนะครับมาที่ผู้มาเยือนอย่างโคลดิ้งเป็นต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวผมแน่ว่าสายฟุตบอลรองนะครับอยากให้มองเปิดใจนะครับไปที่บอลรองอย่างโคลดิ้งแน่ได้เลยนะครับไปที่โคลดิ้ง ไอ เอฟ ครับ